ขอกราบนมัสการท่านอาจารย์หนึ่งและท่าน สมณะทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านครับ สำหรับผมนะครับคำพูดนี่ มาถึงมาถึงวันนี้นะครับ ที่ผมศึกษาธรรมะมา ถ้า อันไหนที่ว่า ถ้าไม่ถูกใจเรานะครับ ผมจะไม่ให้ราคานะครับหมายถึงว่าผมก็ ก็แค่ว่าเหมือนเฉยซะเพราะว่า เราเอาเวลาความคิดเราไปคิด ในข้อธรรมอย่างอื่นจะดีกว่า แต่ผมจะนึกถึงคำพูดของพระท่านที่ว่า เร็วที่สุดในแผ่นดินเนี่ยหากินบนคำว่าช่วยเขานะครับ ผมได้ยินท่านสิกขมาศ ที่บ้านลาดนั้นท่านกล่าวว่า มีคนมามาหลอกนะครับ การพฤติกรรมเนี่ยมาหลอกเอาเงินคนในวัดนี่จนแทบว่าจะหมดเนื้อหมดตัวนี่ ผมอันนี้ผมว่าสำคัญกว่า คำพูดนี่มันก็ยังยังยังไม่ได้แค่ให้เราหมดเนื้อหมดตัวนะครับ แต่การที่ว่าไป ไปหลอกเงินคนในวัดยิ่งคนในวัดเขามีเป็นคนมีศีลมีธรรมอย่างเงี้ยถามเขาว่ามีเงินเท่าไหร่อะไรทำนองเนี้ยเขาก็ต้องบอกความจริง แต่ คน คนที่ คนที่ทำนะครับ ผมก็ เดี๋ยวนี้นะครับใน Google ก็มีนะครับ ผมก็ไปเปิดใน Google ดู เป็นบุคคลล้มละลายนะครับ ผมก็ตกใจโหถึงขนาดนี้เลยเหรอแต่ไม่ทราบว่าบุคคลที่ท่านสิกขมาศกับคนที่ผมคิดที่ไปเปิดใน Google เจอนี่จะเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าครับ ครับขอบคุณครับ
อ่ามาตั้งใจกัน มีพฤติกรรมใด วาจาใดที่รู้